ทำไมหอคอยปีซ่าถึงเอียง อธิบายโดยคิน ในปี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นักก่อสร้างเริ่มสร้างหอคอย หอคอยนี้สวยหรูมากในเมืองปีซ่า ทุกอย่างดูดี เป็นไปตามแผนกัน ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ perfect มีปัญหานิดหน่อย พื้นดินนิ่มเกินไป นิ่มมาก พอสร้างขึ้นถึงชั้นสาม หอคอยก็เริ่มเอียงประมาณ ศูนย์จุดสอง องศา บางคนบอกควรหยุดสร้าง บางคนบอกไม่เป็นไรหรอกมันโอเคดี พวกเขาเลยสร้างต่อ และยิ่งสูงขึ้น ก็ยิ่งเอียงมากขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็รู้ว่าหอคอยเอียงจริงๆ พวกเขาจึงพยายามแก้ไข โดยการสร้างชั้นถัดไปให้เอียงไปอีกทางเล็กน้อย เพื่อถ่วงดุล ความคิดนี้ดีมาก หวังว่านะ ได้ผลไหม ไม่ ตอนนี้หอคอยเหมือนกล้วย และการสร้างก็หยุดลง ไม่ใช่เพราะหอคอยเหมือนกล้วย แต่เพราะเงินหมด เกือบ สองร้อย ปีก็ยังอยู่แบบเดิม สร้างเสร็จแค่ครึ่งเดียว เอียง และยังจมดินเรื่อยๆ วิศวกรเข้ามาช่วยหอคอย พวกเขาใช้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และสายเคเบิลจำนวนมาก ขุดดินออกเพิ่มน้ำหนัก แล้วค่อยดึงหอคอยกลับมา ตอนนี้ปลอดภัยดี แม้จะเอียง สามจุดเก้าเจ็ด องศา